บางสายพันธุ์เนี่ยเราปลูกได้ปีละ4ครั้งบางสายพันธุ์ก็ปลูกได้5ครั้งนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค้างไว้ที่จะเล่าให้ฟังตอนต้นก็คือเรื่องของการเพิ่มผลผลิตข้าวได้ไร่ละประมาณเกือบ6ตันต่อไร่เนี่ยนะครับหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับผมได้เก็บตัวอย่างดินที่ผมปลูกในแปลงที่เราทดลองซึ่งแปลงไม่ใหญ่นักแต่พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้กับมะรืนเนี่ยผมจะเตรียมลงในแปลงใหญ่หลายไร่อยู่นะครับ ในแปลงที่ผมทดลองดูเนี่ยผมก็เก็บตัวอย่างดิน ซึ่งทดลองปลูกเนี่ยนะฮะปรากฏว่าผมเอาดินมาตรวจเพราะที่บ้านเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่ามีห้องแลบอยู่แล้ว มาตรวจดินปรากฏว่าดินผมเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุถึง 8% ดินทั่วไปที่เราใช้ปลูกข้าวทั่วไปเนี่ย มีอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณ 1-2% หรือไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไป ดินที่ดีเนี่ยต้องมีอินทรีย์วัตถุไม่ต่ำกว่า 5% เพราะนั้นเนี่ย แนวทางของเราก็คือขนอินทรีย์วัตถุที่ย่อยสลายยาก เช่นเป็นขุยมะพร้าว นะฮะเช่นแกลบดิบนะฮะเช่นเปลือกไม้ยูคา อะไรก็ตามนะฮะสังกะโพดที่มันย่อยยากเนี่ยใส่ไปเลยนะฮะอย่าใส่น้อยๆนะครับใส่ไร่ละประมาณ5ตัน มันจะสามารถปรับเปลี่ยนดินที่เคยมีอินทรีย์วัตถุต่ำๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 5% ได้นั่นดินผมที่เราปลูกข้าวได้กอหนึ่งเนี่ยนะฮะแต่กอมีภาพประกอบอยู่นะครับ แต่กอถึง185รวงต่อหนึ่งนะนี่ผมเกี่ยวข้าวมาแล้วก็ลองนับรวงเลยนะฮะได้185รวงต่อ1กอนะครับ
หมายความว่าเม็ดเดียวเนี่ยมันแตกไปได้ถึง
ครับจากเม็ดเดียวนะฮะตอนนี้ไร่หนึ่งเนี่ยผมใช้พันธุ์ข้าวที่มาปลูกแค่2ขีด นะ2ขีดแค่ประมาณหยิบมือหนึ่งนะฮะแล้วข้าวนี้จะแตกกอผมลองนับดูนะฮะเฉลี่ยตอนนี้ปลูกในแปลงใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ปลูกในแปลงใหญ่เนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ185รวงต่อ1กอกอใหญ่มากนะครับกอนี้จะแบะนะฮะ แล้ว พอเราปรับปรุงดินดีด้วยอินทรีย์วัตถุแล้วเนี่ยโดยเติมอินทรีย์วัตถุเยอะๆเลยนะอย่าไปเสียดายอินทรีย์วัตถุพวกนี้ ราคาถูกตันหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าซื้อในพื้นที่เนี่ยราคาตันละประมาณ 100-200 จะเสียอย่างมากก็เป็นค่ารถนะเป็นอินทรีย์วัตถุที่ย่อยยากผมบอกว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยมี2ชนิดที่ย่อยง่ายกับย่อยยากอย่างพวกฟางข้าวอย่างพวกใบไม้นี่ย่อยง่ายใส่ปีนี้ปีนี้ก็ต้องปีต่อไปก็ต้องใส่อีกแต่พวกเปลือกไม้พวกแกลบเนี่ย ผมสังเกตว่าหรือขุยมะพร้าวเนี่ยบางทีประมาณ 4-5 ปีเนี่ยมันยังไม่ค่อยย่อยสลายเลยผมจะเลือกอินทรีย์วัตถุที่ย่อยยากเป็นองค์ประกอบที่จะปรับปรุงดินที่จะพลิกฟื้นดินที่มีอินทรีย์วัตถุต่ำๆเนี่ยนะเพิ่มเป็นประมาณ 5% ขึ้นไป อันที่2นะฮะนี่คือหัวใจเหมือนกันนะมี2ประเด็น ผมได้เอาดินตัวนี้มาวิเคราะห์นะครับปรากฏว่าดินตัวนี้เนี่ยมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ 1.8% ฮะมันพอๆกับปุ๋ยเลยนะครับไอ้แปลงตัวนี้จริงๆแล้วเดิมเนี่ยผมเลี้ยงแหนแดง การเลี้ยงแหนแดงเนี่ยมีปัจจัยในการเลี้ยง2ด้านคือพรางแสงอันที่2คือใช้มูลค้างคาว ใส่เข้าไป นั้นมูลค้างคาวผมเนี่ยเป็นมูลค้างคาวหนักมีฟอสฟอรัสสูงผมก็ใส่สะสมมาเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีชาวบ้านที่ลองเอาไปทำดูเนี่ยเขาก็ไปขนขี้หมูขี้หมูนี่ก็มีฟอสฟอรัสสูงเหมือนกันเอาไปใส่ เขาก็ได้ครั้งแรกนี่เขาได้ไร่แล้วเกือบ2ตันเหมือนกันนะครับมีชาวบ้านที่อำเภอบางละจันเนี่ยก็กลับมาเล่าให้ฟังเขาไปขนเค้กอ้อยจากโรงงานน้ำตาลที่บางละจันแล้วมาใส่แล้วเขาก็ไปขนขี้หมูมาใส่มากพอสมควรตามที่ผมบอกเนี่ยนะฮะเขาทำข้าวพันธุ์ปทุมเทพ ปทุมเทพนี่เป็นข้าวพันธุ์ปทุมธานีที่สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านได้มามีการคัดพันธุ์มาอีกรอบหนึ่งนะฮะเป็นพันธุ์ที่บริสุทธิ์ขึ้นก็มาปลูกก็ได้ไร่ละตันกว่าเกือบ2ตันนะครับโดยใช้แนวทางตรงนี้ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ตรงกันมันปัจจัยสำคัญไม่ได้อยู่ที่ไนโตรเจน ไนโตรเจนในดินเนี่ยผมวัดได้แค่ 0.3 แต่ฟอสฟอรัสนี่มีถึง 1.8 แล้วตัวโพแทสเซียมตัว K เนี่ยนะฮะมีแค่ 0.5 มันหัวใจสำคัญของตัว ของโครงสร้างดินของธาตุอาหารเนี่ยก็คือมีอินทรีย์วัตถุสูงและมีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบมากๆและปัจจัยที่3ที่กล่าวเสริมกับคุณรุตก็คือจริงๆในแปลงเหล่านี้ตอนหลังเนี่ยผมจะเอาตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยใส่เข้าไปทุกแปลงเลยนะฮะประมาณ 2-3 เที่ยวใส่ไปก็ทำให้ได้ผลผลิตออกมาเนี่ย กอหนึ่งเนี่ยนะฮะผมมาชั่งน้ำหนักได้1กิโลกับ2ขีด1กอนะครับ กอเดียวซึ่งมี185รวงเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมก็ได้เก็บพันธุ์นี้ผมยังไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับเก็บพันธุ์มาแล้วตอนนี้ได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วกำลังจะขยายรอบนี้น่าจะได้หลายไร่อยู่นะครับที่กำลังจะขยายจากแปลงเล็กๆซึ่งเกิดจากเม็ดเดียว ตอนนี้ผมมีทฤษฎีใหม่ไม่ใช่นาโยนนะนาโยนก็คือทำนาเยอะๆเป็น50ไร่100ไร่ผมทำนาเองทั้งหมดตอนนี้450ไร่นะครับเป็นข้าวพื้นเมืองต่างๆเยอะแยะเลยข้าวสังหยดข้าวสินเหล็กนะฮะข้าวหอมนินนะข้าวเสาให้เจ๊กเชยข้าวมะลิแดงข้าวหอมมะลิ ข้าวที่มีเม็ดเดียวมี2สีเช่นข้าวเขาเรียกว่าข้าวแคปซูลหรือข้าวขาวคาดแดงเม็ดเดียวจะมี2สีนะฮะ ทั้งหมดใน450ไร่ตอนนี้ก็ปลูกอยู่นะครับ แต่ว่าข้าวพันธุ์นี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อว่ามันชื่ออะไรจะเป็นข้าวที่มีอยู่แล้วหรือว่าเป็นข้าวที่กลายพันธุ์เกิดขึ้นมาใหม่ ก็ผมได้ปรับปรุงดินในนาแปลงใหญ่ให้เหมือนสภาพ ในกระถางเล็กๆเพราะผมรู้ปัจจัยว่าทำไมมันถึงได้มีผลผลิตสูงทำไมถึงได้แตกกอมากทำไมให้ผลผลิตมาก ทฤษฎีใหม่ที่เราปลูกข้าวโดยใช้เมล็ดพันธุ์น้อยเนี่ยเรียกว่าทฤษฎี SRI คือปลูกแบบเม็ดเดียว และปลูกในหลุมเพาะกล้าที่ผมเคยเผยแพร่อยู่แบบนาโยนแต่ผมเอาไปหยอดในหลุมเพาะกล้าหลุมละ1เมล็ดนะครับ ไร่หนึ่งผมจะปลูกแค่ 6,400 กอปลูกห่าง50เซนคูณ50เซนครับ นะปลูกห่างๆเลยนะครับ50เซนคูณ50เซน
ครึ่งเม็ดขนาดครึ่งเม็ด
ไร่ปลูก ครึ่งเมตรคูณครึ่งเมตรนะครับไร่หนึ่งเนี่ยซึ่งมันมี 1,600 ตารางเมตรเนี่ยเราปลูกห่าง50เซนคูณ50เซนเนี่ยไร่หนึ่งจะปลูกแค่ 6,400 กอซึ่งใช้พันธุ์ข้าวประมาณ 1.7 ขีดแต่ผมปัดเป็น2ขีดก็แล้วกันเผื่อบางเมล็ดมันลีบบ้างอะไรไม่ขึ้นบ้างก็มีบางส่วนเนี่ยนะฮะเผื่อไว้เป็น2ขีดอย่าตกใจนะฮะไม่ใช่2ถังนะครับ2ขีดนี่ไม่ถึงกิโลนะครับกิโลหนึ่งมี10ขีดอันนี้ไร่หนึ่งใช้พันธุ์ข้าวแค่2ขีดนะครับงั้นผมปลูกข้าว1กอเนี่ยสามารถไปปลูกต่อได้5ไร่ นะฮะปลูกต่อได้5ไร่แค่กอเดียวโดยการใช้ปลูกข้าวแบบทฤษฎี SRI ตรงนี้นะครับ
โอ้ฟังแล้วนี่มองเห็นข้าวแสนตันอยู่ ลำไรลำไรเลยนะ เขาฟังอาจารย์ชวัฒน์พูด นะคนเดียวปลูกได้ตั้ง450ไร่นะ คือสิ่งตรงนี้ที่มันน่าทึ่งอย่างหนึ่งว่าถ้าอาจารย์ชวัฒน์เนี่ยเป็นชาวนาโดยสายเลือดหรือว่าชาวนามาแต่อ้อนแต่ออกเนี่ยนะ เคยทำนา100-200ไร่ก็น่าทึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้จริงๆแล้วมือจับช็อกมาตลอดเลยนะ เป็นอาจารย์สอนนักเรียนขึ้นมาเนี่ย จับพลัดจับผลูแม้มันเหมือนกับซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะ เขาเดียวทำนาได้ยังไง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ได้แค่450ไร่นะผมปลูกหลายหมื่นไร่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอเรื่องนี้มันโด่งดังไประดับหนึ่งเรื่องของนาโยนเนี่ยนะครับอย่างวันนี้ผมไปโยนข้าวให้ที่จังหวัดอุทัยธานี12ไร่ ผมก็เพาะข้าวที่บ้านไปเนี่ยไปโยนที่ไหนก็ตามอย่างพรุ่งนี้ก็จะไปโยนที่อำเภอลาดบัวหลวง30ไร่ ปรากฏว่าชาวนาที่จังหวัดอุทัยธานีอำเภอเมืองเนี่ยเขาไปเห็นผมไปโยนให้รอบแรกเมื่อประมาณ1เดือนที่แล้วปรากฏว่าข้าวดีดนี่ไม่มีเลยนะเจ้าของนาเนี่ยชื่ออู่ไพศาลการช่างเขามีอู่ด้วย ตอนนี้ชาวนารอบๆแถวนั้นมาดูกันเต็มเลยนะครับวันนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าเขาโทรมาบอกผมเมื่อช่วงที่ผมเดินทางมาเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคนมาพบผมเพื่อให้ผมทำนาประมาณ1,000 ไร่ว่าผมรับได้ไหมได้ครับ ผมรับ1,000 ไร่เนี่ยผมตอนนี้ผมสร้างเครื่องมือในการเพาะกล้าแล้วก็มีแปลงที่จะเพาะข้าวได้เยอะมากๆนะฮะหลายเป็นหลายไร่นะครับเป็น5 ไร่10 ไร่ก็สามารถเพาะข้าวบนบกทำนาในร่มแล้วถอนกลางคืนทำนากลางคืนนะครับแล้วก็ไปโยนให้เขาวันหนึ่งเนี่ยเราใช้คนตอนนี้นะครับ1คนเนี่ยโยนได้10 ไร่ต่อคนต่อวันนะเพราะฉะนั้นไปโยน30 ไร่เนี่ยผมไปแค่3คนบ่ายๆแก่ๆหน่อยผมก็ได้กลับแล้ว
วันหลังอาจารย์ช่วยออกแบบนอนอยู่ในมุ้งก็ทำนาได้บ้างไหมเผื่อชาวอโศกอาจจะได้ทำกับเขาบ้างนะ
นะครับ
หลวงพ่อเดี๋ยวผมขอถามนิดหนึ่งนะครับอาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าปลูกข้าวไร่หนึ่งได้6 ตัน ใช้ต้อง พันธุ์ข้าว
ครับก็คือปัจจัย2อย่างในการปลูกข้าวเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงเนี่ย1,000ข้าวที่มันแตกกอดี ที่ผมปลูกเข้าใจว่าคล้ายๆกับปทุมธานี อาจจะเป็นปทุมเทพหรือเป็นที่มันกลายพันธุ์มานะฮะเพราะว่าข้าวนี้หอมมากกินแล้วก็นุ่มอร่อยมากนะผมลองหุงดูหน่อยหนึ่งเนี่ยก็หอมอร่อยคือน่าทานมากนะแต่ปัจจัยที่ผมเห็นว่าสำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการปรับโครงสร้างดินให้มีอินทรีย์วัตถุสูงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปปลูกในนาที่เป็นดินทรายที่ไม่มีการปรับปรุงดินเนี่ยผลผลิตมันคงได้ไม่ถึงนะครับต้องทำปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือ1เมล็ดพันธุ์เนี่ยถ้าใครสนใจผมก็พอมีแจกนะฮะอาจจะสัก3เม็ด3เมล็ด5เมล็ดได้นะครับก็พอมีแจกแต่ต้องไปที่บ้านนะฮะวันนี้ไม่ได้เตรียมมาอันที่2ก็คือต้องปรับเรื่องของดินเนี่ยให้มันมีอินทรีย์วัตถุเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่ทำปุ๋ยขวัญดินโด่งดังทั่วประเทศนะครับผมบอกได้เลยว่าปุ๋ยนั้นเป็นปัจจัยที่รอง คือวิธีการของผมเนี่ยหลังจากปรับปรุงดินดีแล้วเนี่ยนะครับเอาอินทรีย์วัตถุใส่เอาวัตถุดิบที่ให้ฟอสฟอรัสสูงใส่อาจจะเป็นขี้ค้างคาวหรือขี้หมูใส่แล้วเนี่ยหลังจากนั้นไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือคอยดูแลน้ำอย่างเดียวรักษาระดับน้ำไว้ นะฮะประมาณสัก5 เซนติเมตรพอข้าวได้1 เดือนเนี่ยจะน้ำจะแห้งบ้างก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกไม่ต้องฉีดอะไรทั้งสิ้นรอเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับวิธีการของผมเนี่ย
อันนี้ผม
ขอให้ปรับปรุงดินให้ดีครั้งแรก
ทวนนิดหนึ่งได้ไหมอาจารย์นะครับพันข้าวถูกไหมครับอาจารย์ขี้หมูกับขี้วัวใส่เข้าไปถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ขี้หมูหรือขี้ค้างคาว
ผมใช้ขี้หมูกับขี้ค้างคาว
ขี้ข้างข่าวแล้วก็
ที่มีฟอสฟอรัสสูง
พวก เศษพืช
เศษพืชที่มีอินทรีย์วัตถุสูงที่ผมใช้เนี่ยผมจะเลือกตัวที่มันย่อยยากก็คือขุยมะพร้าว
มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
นะแกลบดิบนะครับเปลือกไม้ยูคาซึ่งพวกนี้ตันหนึ่งประมาณสัก100ถ้าอยู่ในแหล่งเนี่ยเขาแทบจะให้ฟรีด้วยซ้ำไปนะฮะ แล้วก็อาจจะถ้าอยู่ใกล้ๆแหล่งข้าวโพดก็คือซังข้าวโพดนะครับ
ไร่หนึ่งประมาณสัก
ผมใส่ประมาณโดยเฉลี่ย5 ตันต่อไร่
5 ตันต่อไร่
พวกเรานี่ใส่ปุ๋ยลงไป50 โล100 โลนึกว่ามากนะฮะแต่ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนเพิ่มผลผลิตให้มันแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยอย่างเงี้ยนะฮะต้องใส่ให้มันเยอะๆครับแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วยเพราะฉะนั้นผมจะเลือกอินทรีย์วัตถุที่มันย่อยยากเพื่อจะใส่ครั้งเดียวอยู่ไปประมาณ 4-5 ปี
อ๋ออยู่ได้ 4-5ปี
ครับใส่ครั้งเดียวอยู่ไป 4-5 ปีไม่ต้องใส่บ่อยปีหนึ่งทำนา 2-3 ครั้งเนี่ยใส่ไปครั้งเดียวเนี่ยอยู่ไป5 ปีเลยครับ
ก็อย่างนี้ถ้าเหมือนกับญี่ปุ่นนะฮะที่ผมศึกษามาเขาก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่เข้าไปทั้งหมดว่าปลูกข้าวรอบหนึ่งเนี่ยใส่ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันอาจารย์ฮะแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุเหมือนที่อาจารย์ใส่นะครับแต่ของอาจารย์ใส่หนักนะครับแล้วใช้ได้ยาวผมว่า มันน่าสนใจมากฮะเดี๋ยวผมจะเอาเทคนิคนี้ของอาจารย์ไปใช้กับชาวนาที่ผมดูแลอยู่ฮะอาจารย์
ไม่ว่าปลูกข้าวปลูกพืชผักนะฮะผมว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยสำคัญกว่ามากกว่าธาตุอาหาร อินทรีย์วัตถุนี้ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการปลูกพืชเราคิดดูว่าถ้าดินแน่นๆโดนรถบดอัดที่บ้านผมจะเทพื้นเราก็เอารถบดอัดลูกกลิ้งตีนแกะเนี่ยมาบดซะแน่นเลยเราเอาเมล็ดพืชชนิดหนึ่งที่เราเพาะกล้าไว้แล้วไปปลูกเนี่ยมันไม่เจริญเติบโตนะฮะเพราะโครงสร้างดินมันแน่นเพราะหัวใจสำคัญที่สุดในการปลูกในการทำเกษตรอินทรีย์ในการปลูกพืชไม่ว่าปลูกข้าวหรือพืชผักหรือไม้ชนิดใดก็ตามผมอยากจะบอกว่าโครงสร้างดิน